ครับสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ
คำใดวาจาใดไม่สุภาพต้องขอกราบขออภัยพี่น้องนำเด้อบางใกล้เคียง
พี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้พามาเบิงนะครับบรรยากาศหลังจากเต้ยลาเสร็จวันนี้ นะครับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์อ่อนซ่อนครับพี่น้องมื้อนี้ สำเร็จแล้วนะครับสำหรับวันเปิดวงของเรา ให้น้ำหัวหน้า โอ้ยหัวหน้าวัดศิวดลนะครับเป็นผู้นำพาทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
ขอบคุณศิลปินทุกคนนะครับขอบคุณ
นะ ครับพระเอกวัดศิวดลเรา
ที่เสียใจ ผู้ชายคนนี้ขอบคุณอาจารย์ดรตีนะครับขอบคุณ
นี่กำลังน้ำตาเลย
น้องๆแดนเซอร์ทุกคนขอบคุณ ขอบคุณจากหัวใจที่
ว่าไห้ว่าไห้เก่งแล้วเก่งแล้ว
เราเหนื่อยกันมากๆจริงๆนะครับ จาก แดนเซอร์สาวคนนะวันนั้นผมจำได้เลยโคตรเหนื่อยเลยอะแต่ว่า ทุกคนก็ยังสู้กับผมทุกคนก็ยัง
เอ้ย ดูครับ FC ยังรอให้กำลังใจอีกเยอะมาก <laughs> บ้านฮักทุกหลังนะครับขอบคุณหลายๆ
นั่นแหละครับ
นะครับพี่น้อง
เมื่อนี้ เขาเฮ็ดได้เนาะ
ปังมากครับ
วันนี้เราทำได้ เราทำได้ในแบบฉบับของเราที่เราทำเขาสิบ่เอาไปเปรียบกับผู้อื่น เราถือว่าเราทำมันเต็มที่กับมันกราบขอบคุณทุกคนทั้งหมด
ครับ
รักพวกเธอทุกคนนะครับ รักทุกคน แล้วก็ขอบคุณ แม่แม่พี่พี่บ้านครับทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นข
ครับพี่น้องครับ
องวัดเองหรือว่าของ ศิลปินสุโขทุกคนเมื่อนี้ผมว่าผมถือว่าเสียน้ำตาแล้วครับแต่ว่าผม ภูมิใจครับที่ผมพา ศิลปินแล้วก็ แดนเซอร์หรือว่าอาจารย์ดนตรีทุกคน ถือว่า ถึงฝั่งฝัน อีกขั้นหนึ่งที่ ผมที่สิเฮ็ดได้นะครับต้อง ขอบคุณอีกเท่านึงครับยังไงอย่าลืมพวกเข้าเด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ขอบคุณที่เลยครับขอบคุณจากใจจริงครับ ถ่ายรวบรวมกันแล้ว
สุดยอดนะฮะสุดยอดนี่ งานทีมงานห้องมือนี้นะครับพระเอกวัดศิวดล ขอบคุณ FC ทุกหมู่เหล่าทุกดวงใจบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับ
จ้างส้มลานี่เด้อ
เพราะว่าจะเป็นหนาเวทีแล้วก็ทั้งออนไลน์ก็ดีครับพี่น้อง
ตีไหนก็ยังตีหลาย
ที่เข้ากลุ่มปิดมาทุกๆคนนะครับ ทั้งต่างจังหวัดทั้งต่างประเทศก็ดีนะครับ นะครับ นะฮะ เอาพี่เข้าไปลูกเข้าไปนี่ เข้าไปยืนนี่ สุดยอดนะครับทุกคนสุดปังเลยครับวันนี้พี่น้องโอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศสุดอบอุ่น หลังจากที่เราเต้ยลาเสร็จวันเปิดวงครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับขอบคุณพี่น้องเฮา
ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่แหละครับพี่น้องโอ้ยดีใจ นะครับทีมงานวัดศิวดล
กลับบ้านกับพ่อพี่น้องนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสน
ดีใจน้ำบักลา
ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านทุกคนครับพวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์กล่าวเพียงว่า
รักกันรักกันต่อไปเขาสิปังกว่านี้ ต่อไปเราต้อง
ขอบคุณและสวัสดีครั
ปังกว่านี้ ครับ
บผม
สุดยอดแล้วมื้อนี้เขาเฮ็ดได้ โอเค นะฮะ อันนี้ ครับพี่น้อง
บ๊ายบาย โอ้โห มันได้หลายชั่วโมงแท้
<laughs> นะฮะ
พ่วงหน้าพ่วงหลังอันนั้นอันนี้
นะครับบรรยากาศวันนี้ก็ ชื่นมื่นนะครับดู ปังกันทุกคนนะครับวันนี้ เพราะว่าจะเป็นพระเอกน้อยพระเอกใหญ่ผู้นำทีมงาน น้องมานะน้องฮักแพง หรือว่าจะเป็นพระเอกวรชัยนี่ครับ กลับมาปังคือเก่าครับพระเอกวรชัยเฮา พระเอกวรชัยกำลังใจ จากทุกสถานที่นะฮะนี่โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับนี่ พอพญาเฮาปีแรกนะครับ อันนี้ บักลามานะ ขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณแม่ๆบ้านฮัก มานะด้วยนะครับนี่เด้ ขอบคุณแม่ๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับ ครับคุณแม่ได้ครับ ครับ จักสิฝากลูกให้สิฝากน้ำพ่อละบาดเลย <laughs> บ้านฮักแพงก็สุดปังเช่นกันนะครับบ้านน้องฮักแพง โอ้วันนี้ก็ดีใจกับลูกๆทุกคนนะครับดีใจกับศิลปินเฮาที่ ได้การตอบรับแล้วก็นี่สุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับที่ทำให้ลำเพลินโชว์เราสำเร็จแล้วก็ ครูนุกเกอร์ครูเก่งนะครับสองคน นี่ครับฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อเป็นแรงใจ นะครับพวกเราก็จะพัฒนากันต่อไปนะครับสิ่งใดผิดพลาดก็เฮากับกองไว้นี่ทิมไว้นี่เฮาจะไปแก้ไขปรับปรุง นะครับพูดเนาะ ครับ
น้อมรับคำติชมครับติชมได้นะครับ
ครับ แมน
เราจะได้ไปพัฒนาตัวเองนะครับ
ตรงไหนที่เราบกพร่องนะที่พี่น้องเฮาบ่นั่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผมโอ้ ดีใจหลายๆนะครับวันนี้ เห็นน้องๆลูกๆสุดปัง ปาดอีเหียนโอ้ยอีหลา อีหลาเหียนแม่ปาดโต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  โอ้ลูกสาวหลาสุดปังเลยวันนี้ไม่หยังล่ะเกือบไปใส่ปะนี่
หนูปวดอันเท้าค่ะพ่อ
ปวดนอน <laughs> เนนี่ เนนี่ฮักแพงนะครับนี่สุดปังเลยนะครับ
มาหอมแก้มนะ
นี่สองสาวจากเมืองลอยเกินครับพี่น้อง สุดยอดนะครับวันนี้
ตู้ยางขอบคุณ
ที่เป็นแขนเป็นคายไอแย่
นะครับ
อยู่ด้วยกัน
พระเอกวัดศิวดลผู้นำทีมงานโอ้ยอ่อนซ่อนครับพี่น้องมัน
ต้องรับฟังด้วยกัน
เอา ฝากด้วยพี่น้องเด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ปี2นะครับ ก่อนเสียมลาพาจากกันมื้อนี้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสุดยอดครับสู้ๆครับสู้ๆต่อไป นี่นางเอกใหม่ครับพี่น้องสุดยอดเลยนะครับ <laughs> น้องต้นหลิวติ้วหลนนะครับโอ้สุดปังเช่นกันนะครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ